สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่มีรายงานว่าวอชิงตันได้กำหนดให้อาร์กติกเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสำหรับความร่วมมือกับมอสโกในด้านการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน และการพัฒนาเส้นทางการค้าใหม่ๆ ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสภาพการอ้างสิทธิ์ซึ่งซับซ้อนในอาร์กติกและมีหลายประเทศอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันสถานการณ์ปัจจุบันของการอ้างสิทธิ์และกำลังทหารในอาร์กติกก็คือรัสเซียเป็นผู้นำด้านการอ้างสิทธิ์และกำลังทางทะเลซึ่งคิดเป็นประมาณ50% 2.1 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งครอบคลุมถึงขั้วโลกเหนือสหรัฐอเมริกาถึงแม้จะมีการอ้างสิทธิ์แต่มีข้อจำกัดด้านขีดความสามารถสหรัฐอ้างสิทธิ์ในอาร์กติกประมาณ10%และได้ขยายการอ้างสิทธิ์ล่าสุดในพื้นที่นอกชายฝั่ง阿拉สกาทะเลเบริงมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งทับซ้อนกับพื้นที่ที่แคนาดาอ้างสิทธิ์ส่วนแคนาดามีการสร้างดุลยภาพระหว่างการอ้างสิทธิ์และขีดความสามารถในการอ้างสิทธิ์พื้นที่อาร์กติก25%บนหิ้งทวีปขนาด 1.9 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งบางส่วนทับซ้อนกับการอ้างสิทธิ์ของรัสเซียแต่ว่าแคนาดามีเรือตัดน้ำแข็ง 15 ลำครึ่งหนึ่งมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการในเขตภาคเหนือสุดของอาร์กติก ขณะที่เดนมาร์กอ้างสิทธิ์ในอาร์กติก20%ผ่านดินแดนกรีนแลนด์ซึ่งรวมถึงขั้วโลกเหนือซึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายในการบังคับใช้การอ้างสิทธิ์เหล่านี้หลังจากที่ได้ยกเลิกกองเรือตัดน้ำแข็งทั้งหมด ขณะที่นอร์เวย์อาศัยพันธมิตรเพื่อเสริมสร้างจุดยืนและอ้างสิทธิ์ในพื้นที่อาร์กติก5%คิดเป็นพื้นที่ 235,000 ตารางกิโลเมตรสำหรับนัยยะเชิงยุทธศาสตร์และความเป็นไปได้ของความร่วมมือ 1 คือรัสเซียมีตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคทั้งในแง่ของการอ้างสิทธิ์และขีดความสามารถ 2 คือการแข่งขันโดยตรงอาจมีต้นทุนสูงและมีความเสี่ยงขณะที่ 3 คือการมีประโยชน์ร่วมกันในการสำรวจทรัพยากรและพัฒนาเส้นทางการค้าใหม่ในภูมิภาคขณะที่สภาพภูมิอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของราคาทองคำค่ะที่คิดค้นนิวส์รายงานว่าราคาทองคำกำลังทดสอบระดับใกล้เคียงกับเกณฑ์สำคัญที่ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์โดยทองคำเริ่มต้นปีนี้อย่างน่าประทับใจหลังฟื้นตัวจากภาวะซบเซาหลังจากการเลือกตั้งก่อนจะพุ่งสูงขึ้นถึง 7.3% ในเดือนที่ผ่านมาทำให้ราคาใกล้จะทะลุผ่านระดับทางจิตวิทยาที่สำคัญ ส่วนประเด็นสำคัญที่หลายฝ่ายกำลังจับตามอง ก็คือการที่ราคาทองคำทะลุระดับ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์จะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้นักลงทุนตะวันตกหันมาสนใจตลาดกระทิงทองคำอย่างจริงจังหรือไม่เนื่องจากราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากปัจจัยหลายประการไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งรวมถึงแนวโน้มเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสตลอดจนนโยบายภาษีศุลกากรและการย้ายถิ่นฐานรวมถึงความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่ยังคงเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นถึง27%ในปีที่ผ่านมาค่ะ ต่อกันที่เรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ของจีนกันบ้างค่ะที่เอเชียไทม์รายงานว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมา DeepSeek บริษัทปัญญาประดิษฐ์ขนาดเล็กของจีนสร้างความประหลาดใจให้กับวงการเทคโนโลยีทั่วโลกโดยการเปิดตัวโมเดล AI ที่มีประสิทธิภาพสูงและมีศักยภาพในการแข่งขันระดับโลกการเปิดตัวดังกล่าวไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีของจีนแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนา AI ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความสำเร็จของ DeepSeek เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพรวมอุตสาหกรรม AI ในจีนที่มีขนาดใหญ่และหลากหลายโดยประกอบด้วยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและบริษัทสตาร์ทอัพเฉพาะทาง บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนอย่างป่ายตู้ อาลีบาบา และเทนเซ็นล้วนลงทุนอย่างมหาศาลในการพัฒนาเทคโนโลยี AI ล่าสุดเอ็ดดี้ วูซึ่งเป็น CEO ของอาลีบาบาประกาศว่าบริษัทมีแผนที่จะลงทุนอย่างจริงจังในการพัฒนา AI ให้มีความสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่าปัญญาของมนุษย์นอกจากนี้อาลีบาบายังร่วมมือกับ Apple ในการนำโมเดล AI มาใช้กับ iPhone ในจีนในขณะที่ iPhone ประเทศอื่นบูรณาการกับ ChatGPT ของ OpenAI นอกเหนือจากบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วยังมีบริษัท AI เฉพาะทางขนาดเล็กอีกหลายแห่งที่เกิดขึ้นใหม่และโดดเด่นในแต่ละด้านอย่างเช่น Cambricon Technologies พัฒนาชิป AI E2 Technology ที่เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพและแอปพลิเคชันเมืองอัจฉริยะ Megvii Technology และ CloudWalk Technology เชี่ยวชาญในการจดจำภาพและการมองเห็นด้วยคอมพิวเตอร์ iFlyTek ที่พัฒนาเทคโนโลยีการจดจำเสียงถึงแม้จะเผชิญกับการคว่ำบาตรชิปจากสหรัฐและการจำกัดการเข้าถึงข้อมูลในประเทศแต่บริษัท AI ของจีนยังค้นพบเส้นทางสู่ความสำเร็จผ่านแนวทางที่เป็นเอกลักษณ์ขณะที่บริษัทในสหรัฐอย่าง OpenAI ฝึกฝนโมเดลภาษาขนาดใหญ่โดยใช้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแบบเปิดบริษัทของจีนใช้ชุดข้อมูลขนาดใหญ่จากแพลตฟอร์มภายในประเทศเช่น WeChat เว่ยป๋อและจือหูรวมถึงแหล่งข้อมูลที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลจีนค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องความเสี่ยงจากคำกล่าวอ้างเรื่องหนี้สาธารณะจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนทั่วโลกโดยการตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเลขหนี้สาธารณะของสหรัฐโดยกล่าวอ้างว่าอาจมีการคำนวณเกินจริงอย่างฉ้อฉลหรือไม่พร้อมแนะนำว่าประเทศที่ถือครองหนี้ของสหรัฐอาจกำลังฉวยโอกาสจากสหรัฐคำกล่าวดังกล่าวไม่เพียงแต่สร้างความซับซ้อนให้กับประเด็นที่มีความสำคัญต่อสหรัฐเท่านั้นแต่ยังมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกและตลาดการเงินระหว่างประเทศ หนี้สาธารณะของสหรัฐคือจำนวนเงินทั้งหมดที่รัฐบาลสหรัฐเป็นหนี้จากการกู้ยืมเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาปัจจุบันนาฬิกาหนี้ของสหรัฐแสดงตัวเลขที่สูงถึง 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็น 107,227 ดอลลาร์สหรัฐต่อพลเมืองสหรัฐ 1 คน หนี้สาธารณะของสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนับตั้งแต่เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี 2008 และเร่งตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทำให้อัตราส่วนหนี้ต่อ GDP ของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ121% สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศอย่างเช่นสหราชอาณาจักรที่มีอัตราส่วนหนี้ต่อ GDP อยู่ที่ 99.4% เมื่อปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามค่ะนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเห็นพ้องกันว่าตัวเลขหนี้หลักนั้นมักแสดงยอดสูงเกินจริงเนื่องจากรวมหนี้ที่หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเป็นหนี้อีกหน่วยงานหนึ่งรวมถึงหนี้ที่ธนาคารกลางสหรัฐถือครองด้วยเมื่อหักส่วนนี้ออกไปหนี้สาธารณะที่สาธารณชนถือครองจะมีขนาดน้อยกว่าแม้จะยังแสดงแนวโน้มการเติบโตที่คล้ายคลึงกัน ทรัมป์ยังไม่เพียงแต่ตั้งคำถามเกี่ยวกับขนาดของหนี้สาธารณะเท่านั้นแต่ยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของวิธีการคำนวณโดยไม่เสนอหลักฐานใดๆเขาอ้างว่ากระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือว่า DOGE ที่นำโดยอีลอน มัสก์ค้นพบการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นซึ่งหากเป็นจริงอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อมุมมองเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของประเทศ นอกจากนี้ทรัมป์ยังอ้างว่าสหรัฐไม่ได้ร่ำรวยในขณะนี้เราเป็นหนี้ 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะเราปล่อยให้ประเทศเหล่านี้ฉวยโอกาสจากเราข้อกล่าวอ้างนี้ขัดแย้งกับความเข้าใจทั่วไปในวงการเศรษฐศาสตร์เนื่องจากหนี้ขนาดใหญ่ของสหรัฐเป็นผลมาจากการตัดสินใจด้านนโยบายการคลังหลายทศวรรษในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆไม่ใช่เพราะถูกประเทศอื่นเอาเปรียบ ในความเป็นจริงแล้วหนี้สาธารณะของสหรัฐที่ถือครองโดยต่างประเทศมีสัดส่วนน้อยกว่า30%ของ GDP ซึ่งลดลงจากระดับสูงสุดที่35%ช่วงการระบาดของโควิด -19 ในปี 2020 ซึ่งอยู่ในสมัยแรกของการดำรงตำแหน่งของทรัมป์เองในขณะที่ประเทศถือครองหนี้สาธารณะมากที่สุดของสหรัฐก็คือญี่ปุ่นจีนและสหราชอาณาจักรค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กันอีกสักข่าวหนึ่งค่ะ หลังจากที่ประกาศว่าสหรัฐไม่เพียงแต่จะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนในอัตรา10%ตามที่กำหนดเอาไว้เดิมเท่านั้น แต่จะเพิ่มเป็น2เท่าก็คือเป็น20%โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันอังคารหน้า มาตรการดังกล่าวมีเป้าหมายที่การค้าทวิภาคีหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ และถือเป็นการเพิ่มเดิมพันอย่างมีนัยสำคัญในการเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจกับจีน พร้อมประกาศนโยบายนี้ตามแบบฉบับของเขาผ่านการโพสต์บนโซเชียลมีเดีย โดยให้เหตุผลว่าเป็นไปเพื่อตอบโต้บทบาทของจีนในการค้ายาเฟนทานิล ยาเสพติดจำนวนนี้โดยเฉพาะในรูปแบบของเฟนทานิลที่มีจำนวนมากถูกผลิตและจัดหาโดยจีนเป็นคำกล่าวที่ทรัมป์ประกาศผ่าน Truth Social โดยเขาบอกว่าจนกว่าจีนจะหยุดหรือลดปริมาณการผลิตอย่างจริงจังภาษีศุลกากรที่เสนอซึ่งกำหนดให้มีผลบังคับใช้ 4 มีนาคมจะมีผลบังคับใช้ตามกำหนด นอกจากนี้จีนก็จะถูกเรียกเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมอีก10%ในวันเดียวกัน คำประกาศของทรัมป์รวมถึงการเก็บภาษีศุลกากร25%สำหรับสินค้านำเข้าทั้งหมดจากเม็กซิโกและแคนาดาซึ่งเขาระบุว่าทั้งสองประเทศไม่ได้ดำเนินการเพียงพอที่จะหยุดการลักลอบค้ายาเสพติดข้ามพรมแดนกับสหรัฐซึ่งภาษีศุลกากรนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันอังคารเช่นกันซึ่งทรัมป์ยังระบุเพิ่มเติมว่าวอชิงตันจะเรียกเก็บภาษีศุลกากรแบบตอบโต้กับทุกประเทศที่สหรัฐทำการค้าด้วยโดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 2 เมษายนค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยรายงานค่ะ